มายกตัวอย่างบัตรคำให้ดูนะคะว่าคำเราอ่านนี้ อ่านว่า
ท
ทำสิ่งไหนที่ทำให้เห็นชัดนะคะ ว่าอ่านว่าทำตัวไหน
ตัวมอม้าสะกด
มอม้ามาได้ยังไงคะ
เป็นตัวสะกด
ค่ะแต่ว่าถ้าเราตัดมอม้าออกอ่านว่า
ทัน
เก่งมากค่ะทุกคนพอจะเข้าใจนะคะและครูให้สังเกตนะคะคำนี้อ่านว่า
บันเทิง
บันเทิงคำนี้นะคะ
บันเทิง
เอ๊ะมันอ่านเหมือนกันแล้วคำไหนถูกคะ
คำบันไม้อากาศ
บันนี้
ค่ะ
แน่ใจไหม
แน่ใจ
ค่ะมาดูอีกคำหนึ่งนะคะคำนี้อ่านว่า
บรรยาย
บรรยายใช้นอนะคะแล้วคำนี้นะคะ
บรรยายบรรรอหาร
มันรอหันสังเกตดูนะคะคำไหน
บรรรอหารค่ะ
เก่งมากเดี๋ยวครูจะให้แบบฝึกหัดนะคะให้นักเรียนแจกเพื่อนด้วย ให้ทำส่งในคาบเลยนะคะให้เติมคำบันรอหันหรือว่าบันนอแล้วก็แต่งประโยค ให้เรียบร้อยให้สมบูรณ์นะคะใครได้คะแนนมากที่สุดก็มีคะแนนพิเศษนะคะ
ค่ะ